เรื่องแรกครับไปดูในเรื่องของ อาทิตย์ที่ผ่านมาครม.นะฮะ เคาะลดค่า FT ช่วยบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าของประชาชนนะฮะ
อืม
โดยที่ประชุมครม.ครับเห็นชอบในมาตรการให้ส่วนลดอัตราค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า FT นั่นแหละครับ นะฮะให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยและประเภทกิจการขนาดเล็ก อันนี้ไม่รวมส่วนราชการแล้วก็รัฐวิสาหกิจนะครับ ไม่รวมนะส่วนราชการก็ถือว่าเป็น
อืม ครับ
<laughs> ก็จ่ายแล้วปกติไป
เฉพาะบ้านประชาชนทั่วไป
ใช่แต่ทีเนี้ยประเด็นสำคัญต่อมาก็คือว่าเขาเน้น
อืม
คนที่ใช้ไฟไม่เกิน300หน่วย
300หน่วยนะครับ
ทั้งบ้านและกิจการขนาดเล็กนะครับใช้ไฟไม่เกิน300หน่วยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงสิงหาคมจะได้รับส่วนลด
อืม ครับ เท่าไหร่ครับ
ลดยังไงบ้างนี่ครับค่า FT เขาจะลดลงนะครับที่ 0.2338 บาทต่อหน่วย
อืม
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปคำนวณที่ตัวเลขกันแต่ว่าได้รับส่วนลดแน่นอน
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้นะฮะจะช่วยลดผลกระทบและป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นต่อการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการรวมถึงการใช้ชีวิตของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาพลังงานด้วยและช่วยให้เศรษฐกิจไทยในภาพรวมสามารถขับเคลื่อน ต่อไปได้
ครับ
ย้ำนะฮะไฟบ้านถ้าท่านใช้เกิน300หน่วยท่านจะไม่ได้รับนโยบายนี้
อืม
ก็ถือว่า
เกินกำหนดเกินเกณฑ์ของเขาต้องไม่เกิน300ถึงจะได้รับค่าส่วนลด FT ตรงนี้
ใช้เกินไป เกินเกณฑ์ไป ใช่ครับ ใช่ทั้งบ้านทั้ง
อืม
กิจการ
ครับ
ขนาดเล็กนะครับ
อืม ครับก็ถือว่าเป็นการลดภาระค่าครองชีพไปได้
ครับ4 เดือน
อืม
สบายๆ
ครับ
<laughs>